เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะฮะ ผมเอาหนังสือมาเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่
สิบหกมีนา
เออวันนี้วันที่สิบหกมีนานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาคลิปลงนะ วันนี้ก็ช่วงค่ำแล้ว ผมว่าหนังสือเนี่ย ก็จะเต็ม ตอนนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็น่าจะเริ่มทยอยหมดนะฮะ ใครเดี๋ยวผมจะเอาคลิปลงนะฮะสิบหกมีนาหกสามนะครับ ใครที่เห็นคลิปพรุ่งนี้ก็จองวันมารับที่หน้า จุดที่ไหว้พระของวัดไทรใหญ่ได้เลยเนาะนี่ นะครับ วางทั้งวันนี้มีกี่เล่มนะนับก่อนหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดเล่ม นะครับนี่หนังสือวางอย่างนี้แล้วเดี๋ยวใครนะครับที่มาก็อย่าลืมแวะมาเอาด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบนะครับ ผมเอามาบริจาคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะฮะแจ้งเตือนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ มีคลิปอะไรดีๆนะฮะวันนี้ก็ไปแล้วครับ อย่าลืมนะฮะหนังสือ